พวกเราคือใคร ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหน
Dime lo que tú quieres de mi coqueta. Sé lo que te gusta es salir y se suelta. Cuando baila reggaetón pa' mí, que muñeca. Le gusta salir y seducir. Le gusta seducir. Dime lo que tú quieres de mi coqueta. Sé lo que te gusta es salir y se suelta. Cuando baila reggaetón pa' mí, que muñeca. Le gusta salir y seducir. Que dale chiquitita también más. Qué bonita que te quiere controlar. Ella dice que me quiere controlar. Nosotros los vamos a develar más. Dime, cómo tú te quieres a venir más. Dime, cómo nos vamos a conocer más. Dime, no te quiero solo ver, quiero compartirte. Quiero que te vean y te sigan. Soy un bandolero, gusta ver una coqueta. Dime cómo suena la pobreza. Sé que tú supiste que tú fuiste la coqueta. Tú siempre fuiste la coqueta. Dime lo que tú quieres de mi coqueta. Sé lo que te gusta es salir y se suelta. Cuando baila reggaetón pa' mí, que muñeca. Le gusta salir y seducir.
รู้สึกไงครับตอนนี้
ก็รู้สึกร้อน แต่รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ
ร้อนใช่ไหม
เพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะไปถึงจุดสุดยอดแล้ว
จุดสุดอะไรนะจุดสุดยอด
แล้วก็จุดสูงสุด
จุดสูง นะจุดสูงสุดนะโอเค
คิดดีไม่ได้เลย
ภาษาอังกฤษพอได้ไหม
นะครับ
อย่างเงี้ย
อะไรจุปิด
อย่างเช่นสีเหลือง
โอเคเตรียมนะครับ
กรีน อุ้ย ปอสระอัง ปอสลางคือปึ้ง
คิดว่าเดินขึ้นไปไหวไหมครับ
สบายมากเลยค่ะ
สบายใช่ไหม
เพราะว่ามีไซซีพาร์ทร่างกายเราปรับสมดุลเรียบร้อยค่ะ รับรองว่ามีเสียศูนย์แน่นอน
แล้วทางด้าน
คิดว่า
ทางทิศเหนือนี่เราจะเห็นภูเขาหินปูนนะครับ
250 เมตรขึ้นเขาไหวไหมครับ
ที่มีรูปร่างคล้ายกับผู้หญิงนอนนะครับผม
ไหวปะ แน่ใจ
นะเราจะเห็นส่วนที่เป็นปากนะครับ
แน่ใจคือใส่เกณฑ์ทหาร
นอนอ้าปากนะครับจมูกนะครับ
เตรียมข้ามไปอีกฝั่งเลย
โอเคข้ามไปไหน
นี่ก็คือตามตำนานก็คือนางผมหอมนะครับนางผมหอม
Ma, dime, ma, dime, mami, ma, dime, dime, dime. Ma, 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 ma. Soy un bandolero, gusta ver una coqueta. Soy un bandolero, gusta ver una coqueta. Dime cómo suena la pobreza. Tú siempre fuiste la coqueta. Dime lo que tú quieres de mi coqueta. Sé lo que te gusta es salir y se suelta. Cuando baila reggaetón pa' mí, que muñeca. Le gusta salir y seducir.
Le gusta salir y seducir.
ความรู้สึกที่ได้เข้าห้องดำเป็นไงครับ
ก็สนุกดีค่ะ มีแต่คำถามแบบเฮฮาทั้งนั้นเลย ไม่กดดันเลยค่ะ ก็คือเมื่อกี้เป็นตัวเองมากๆ แต่ว่าคือตอบได้แบบเป็นตัวเองเลยค่ะ
บรรยากาศตอนแรกก็แบบสนุกสนานพูดคุยแบบเป็นกันเองค่ะ แต่ว่าหลังๆพอเริ่มแบบว่าพอเริ่มเจาะลึกแล้วว่า ในความรู้สึก detail เล็กๆที่บางอย่างเรามองข้ามไป แล้วก็ทีนี้พอมันเริ่มคำถามมันถาโถมมาเราก็เลยแบบได้เหมือนได้ปลดล็อกค่ะ แล้วก็ กั้นไม่ไหว เพราะว่าแบบกูบอกว่าแบบเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็มีบางอย่างเชื่อว่าหลายคนก็คงจะกดดันคนก็เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าก็มีความกดดันบางอย่างค่ะ แต่ว่า happy นะ
ความรู้สึกเป็นไงครับ หลังเข้าห้องดำ
รู้สึก เหมือนยกภูเขาออกมาจากอกตอนที่อยู่หน้าห้องดำรู้สึกเกร็งมากค่ะ ใจอยู่อย่างเงี้ย แต่พอออกมาก็รู้สึกว่าตอนเข้าไปก็สนุกค่ะ enjoy เบาแล้วไม่เครียดแล้ว ฝนตกแล้วค่ะ
โอเคครับผม เข้าไปแล้วรู้สึกไงครับ
ตอนแรกก็ประหม่านิดนึงกลัวเขาจะแบบคอมเมนต์ติอะไรที่แบบกระทบจิตใจเรา แต่ว่าเขาก็พูดเป็นกันเองมาก แล้วก็คำถามแบบ ถามแบบเรื่องส่วนตัวของเราที่แบบทำให้เราสบายใจได้
ก็เหมือนเดิมตลอดก็ อาจจะเป็นเกือบหลุดตอนที่เราเล่าประสบการณ์ตัวเองอะค่ะเกือบหลุดเลยแต่ว่าก็กลับมาได้นะคะ
หนูจะเรียกว่าหนูรู้สึกยังไงดีอะมันก็น่าจะ ได้คำตอบในวันที่พรุ่งนี้ว่าเราจะเดินชุดว่ายน้ำยังไงให้ความมั่นใจเรามันมากขึ้นมากกว่าค่ะ เพราะว่า ต้องบอกว่าอะไรหลายวันวันนี้ก็มีความมั่นใจแบบเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวกราฟขึ้นกราฟลงบ้าง แต่ก็คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะได้รับคำแนะนำจากคณะกรรมการแล้วก็เอาไปปรับใช้ในวันพรุ่งนี้ให้ relax ขึ้นไม่เครียดนะคะ แล้วก็ไม่คิดเยอะ
ก่อนเข้าห้องน้ำก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะกลัวกรรมการจะถามอะไรที่เรารู้สึกว่าเราแบบตอบไม่ได้ แต่พอเข้าไปในห้องดำก็รู้สึก ไม่ได้แบบน่ากลัวขนาดนั้นค่ะ กรรมการแบบ ดูใจดีมากๆ แล้วก็ friendly มากๆ
รู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นแบบว่ากล้าทำอะไรมากขึ้นเพราะว่าแม่ๆเขาก็ open ให้ตัวหนูอะได้ทำออกมาให้เต็มที่ค่ะ
จากห้องดำมารู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกโล่งค่ะ
โอเค
ตอนแรกไปนั่งข้างล่างห้องยุงกัด ก็เลยไปเมามอยกับเพื่อนเมามอยแล้วก็สักพักหนึ่ง เราเริ่มตื่นแล้วยุงเริ่มไม่กัดแล้วพอเข้าไปปุ๊บออกมาร้องไห้เลย
ร้องไห้เพราะอะไรครับ
เพราะว่าได้เวลานอนแล้ว
โอเค แต่ว่าที่ออกมาก็แบบว่าไม่ได้รู้สึกเครียดอะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่ได้รู้สึกเครียดเพราะว่าคำถามกรรมการก็คือ เขาถามแบบ joy ๆแล้วก็เป็นประสบการณ์ตรงของเรา
ก็ตอนแรกรู้สึกเฉยๆนะคะ แต่ว่าพอฟังกรรมการเนี่ยยิงคำถามเรื่อยๆ ใจมันเต้นรัวมากเลยค่ะ
รัวเพราะอะไรอ่ะ
ก็มันตื่นเต้นแบบว่าบางคำถามแบบว่าอุ๊ยเซอร์ไพรส์มาก ไม่คิดว่าจะมีคำถามแบบนี้ แล้วก็ไม่คิดว่า มันทำให้เราได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ ว่ามีใครคิดอะไรกับเรายังไงบ้างนะคะ
แต่บอกไม่ได้ใช่ไหม
บอกไม่ได้ค่ะเป็นความลับค่ะ
ความรู้สึกที่ได้เข้าห้องดำเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกที่ได้เข้าห้องน้ำนะคะก็ตอนแรกรู้สึกตื่นเต้นพอเข้าไปปุ๊บก็รู้สึกว่า เออมัน relax เพราะว่าพี่เขาก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเหมือนที่ใครใครเขาบอกเราไปสัมผัสด้วยตัวเองไปพูดแบบตัวต่อตัวแบบนี้ก็รู้สึกดีค่ะไม่ได้รู้สึกแบบว่าเกรงขนาดนั้น
เข้าห้องดำมารู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึก joy ค่ะ กรรมการน่ารัก คุยกันเองคุยกันเป็นกันเองมาก ก็คือไม่เครียดเลย ก็คือรู้สึกว่าโอเค ก็เหมือนที่เราปล่อยใจปล่อยจอยไป กรรมการก็คือ โอ๊ยหัวเราะคิกคักเฮฮากันค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างก็รู้สึก ความรู้สึกก็คือไม่ได้ตื่นเต้นอะไรค่ะ แต่ว่าก็คือคุยกับ ท่านคณะกรรมการทุกท่านแบบเป็นกันเองมากกว่า ใช่ค่ะ แล้วก็แบบว่าได้รู้จุดเด่นจุดอ่อนของตัวเอง ก็นำไปปรับใช้ค่ะ เพื่อจะให้ได้มงหนึ่ง